ขาจักคนของผม ตื่นเช้ามาประกันตัวได้
แม่นครับ
ว่าในสภาก็ส่วนหนึ่ง
เออให้รู้ว่ามันมีเกิดขึ้นจริงเรื่องอย่างเงี้ย
ให้มันได้ให้เขาสามารถตรวจสอบเขาได้นะว่า
ครับครับ
ให้เอามาลอกนะมีหลักฐาน1 2 3มันจะได้ยืนยันกับเจ้าของบริษัทหนึ่ง
เออ
สิ่งที่มาพบกับกรรมาธิการในหนึ่งเจ้าของบริษัท สอง เลขาธิการสคบ เอิ้นมาพบเลยว่ามันเป็นแนวนี้ สุเจ้าดำเนินการอย่างต่อไปให้ว่าภาษาบ้านเฮาก็ดี
ครับครับ ก็ต่ำกว่า500คนในท่านเลย
หลายคนเนาะ เอาไปได้แล้ว วิธีการมันก็ดี
มันมีกลุ่มหนึ่งที่เขาเคยไปร้องเรียนสคบอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าถึงไหนอันนี้คือสกลนครเฉพาะอันคนอันนั้นที่อื่นเรื่องของเขา
ว่าเดี๋ยวเอามาเบิ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเอิ้นมันมาเดี๋ยวผม
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ
เอิ้นมันมาเอิ้นเลขาสคบมา ผมไม่ได้เป็นกรรมาธิการของเขาดอกแต่ว่าหมู่เขาเป็นอยู่เป็นของพรรคผม
ครับ ครับ ครับก็ฝากเข้าไปเนาะก็
ประธานนั่นผมสิบอกให้ตัวเอาไปเฮ็ดอันนี้เด้อ
ครับ ครับ
แล้วตัวเอิ้นเลขาสคบบางประไดบอกเขาเขาสิไปนั่งถามนำ
ครับ
ไปถามแน่สส ไม่ได้ถามแน่กรรมาธิการ
อ่าฮะ
ผมเป็นกรรมาธิการชุด อีกชุดหนึ่งชุดติดตามงบประมาณ
ครับ
คนละชุด เพราะสามัญมันเป็นได้แค่ชุดเดียวละส่วนใหญ่ ต้องเอื้อนมาถามได้พวกเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่ เอาไปนั่นแล้ววิธีการมันวะ
ครับ มีทุกอย่างมีหลักฐานครับมีหลักฐานมีหลักฐานการโอนเงินการติดต่อกับบริษัท
ว่าลอยๆไปได้ เอามาให้ผมรถ
ครับเดี๋ยวชาวบ้านเขากำลัง
แต่ผมเข้าใจแล้วเพราะว่าที่เล่าโทรศัพท์นั่นเข้าใจแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ได้ไปนี่ก็ได้เขาก็ได้ไปนี่นะ
ครับ
ก็จำได้น้องแชมป์แชมป์ว่านี่ ข้าราชการแล้ว อันนี้ไหมร้อยตัวโทปัญญานี่คือ
เอาเบื้องต้นก่อน ครับ ครับผมคือผมนี่แหละครับผู้เสียหายครับ
ผู้เสียหายแล้วก็นาง ลาวันสุธรรมก็ผู้เสียหาย
ครับผมทั้งหมดครับเอา
อัมพรนี่ก็เสียหาย
ครับผม อันอยู่บ้านเฮานี่มีคนหนึ่งอยู่ร้านขายของเก่าอยู่ตรงหมกไฟ คนเดียวเจอเข้าไป5 ล้านบาททั้งหมด
เงินหลายเนาะเงินหลายเสียหลายเงินน้อยเสียน้อยธรรมดา
เป็นกิโล
ข้าวสารครับ
เพิ่นนั่นซื้อเอาเงินเราไปซื้อข้าวแล้วก็เอากำไรมาปันกันแต่ว่าบัดนี้มันมีปัญหามาแล้วปันบ่ได้ เงินมันหมด
หมายความว่า
เอาเงินเราไปซื้อข้าวให้เราไปลงทุนซื้อข้าว
เอาเงินเราที่ลงทุนไปซื้อข้าว
จ้า
แล้วเอาไปขาย
ค่ะ
ได้กำไรมาปันกัน
จ้า
ข้าวมาก่อนสอง
เดี๋ยว เงิน10,000ไปซื้อเขาได้หลายเท่าไหร่
ได้สองชุดค่ะ
สองชุดชุดหนึ่งจากกิโล
สองชุดหมายความว่าไหน
ชุดไอ้ก็คือว่าแต่ก่อนๆคุณเนาะเพิ่นให้อยู่20 กิโล
จะได้ลงง่ายๆเอา
เอา 5,000เอา5,000
5,350 บาท
เออ
5,350 บาท
คือหนึ่ง unit ทุกครั้งต้องลงคือหนึ่ง
จ้า
unit คือ 5,000
จ้า
อ๋อ
เขาซื้อ
350 บาท
5,000
ค่ะซื้อมาขายไปนะคะเข้านะ
อ่า
ซื้อข้าวเดี๋ยว5,000
จ้า จ้า
มันคือแพงแท้
20 กิโลเป็น5,000
ค่ะ
เอาละเอา
ผลตอบแทนนี้บัตร
ที่คุยกันได้20 กิโล5เอาอะไรซื้อมาทั้งหมด
ครับ
เขียนมาให้ผม สรุปว่า ผู้กองปัญญา การผมได้นี่
ครับ
ผมบ่ผ่านกระบวนการอื่นนะผมขี้คร้านไปผ่าน
ครับคือผมขอ ไม่ได้เงินคืน
อืม
ตัวแทนของบริษัทนี่คือคนที่รับมอบอำนาจจากท่านประธานบริษัทกอล่าง
อืม อืม
มีการโทรติดต่อมาว่าจะขอเคลียร์เงิน
อืมอืม
จะขอเคลียร์ก็มีแต่บอกว่าให้
เคลียร์ดีถ้าอยากได้เงินนั่นเห็น ได้เงิน
พูดยากครับพี่
นั่นแหละ มันวิธีการเขาเคลียร์ให้ดีแล้วก็อยากได้เงินที่เห็นนี่คืออยากได้เงิน
แต่เคลียร์ไม่ยุติธรรมนะ
บริษัทนี่คือบริษัทไอ
กอละอินเตอร์ไพรส์ครับ
กอละ
1,070,000 บาทในยอดแรกนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ มันก็เป็นตามเงื่อนไขที่เขาตั้งไว้ในการระดม
ลงทุน
ที่เราไปลงกับเขานะคะ
แรกๆก็ได้เนาะ
ใช่ได้แต่หลังๆก็ไม่ได้เลยมันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทที่ตั้ง
อืม อืม
ข้อตกลงไว้กับเราในเงื่อนไขเบื้องต้น
อืมอืมอืม
นะคะซึ่งเราไม่ได้ผิดในเรื่องของเงื่อนไขที่บริษัทตั้ง
อืมอืม
นะคะแล้วก็ ทีนี้ unit หนึ่งมันก็จะได้เงินกลับคืนมาเขาจะจ่ายให้เรา1ถึง150 บาทต่อ unit
อืมอืม
นะคะเราก็ได้เงินประมาณ140กว่าบาท
อืมอืม
40 มันหักค่าธรรมเนียมอะไรไม่รู้
อืมอืมอืม
เงินก็จะเข้าทุกวันทุกวันทุกวันภายในหนึ่งอาทิตย์
อืม อืม อืม
หนึ่งอาทิตย์แรกมันก็จะถอนไม่ได้มันจะถอนได้ครั้งเดียว
อันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ ก็จะถอนได้ประมาณ3เราจะได้เงินวันละ30,000กว่าบาท
อืมอืม
30,000กว่าบาทยอด30,000อาทิตย์หนึ่งเราก็จะกดได้ประมาณ200,000กว่าสอง
เงื่อนไขแรกมีทั้งการโฆษณา22 กิโลตอนแรกค่ะ ตอนแรก22 กิโลเข้าใจไหมคุณงาม
ค่ะใช่
หลังจากนั้นเวลาเราไปรับเราได้20 กิโล จากการเป็นการรวมระดมผู้นำ100 คนใครทำ แต่ถามว่าเขาจะมีเงื่อนไขว่าให้ต้อง70ค่ะ
4,000 กว่าบาท
เพราะว่าเขาต้องตัด30 บาท เบื้องต้นคือ อ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์กดและ สมาชิกเริ่มกดละ แต่ไม่เกิน50,000เพราะฉะนั้น2 วันเราจะได้เกือบแสนแล้วเนาะ
อืม
99,900 คิดว่าเข้าใจอยู่
ดีแล้วดีแล้วเธอทำดีแล้ว
มันก็เป็นเคสที่หนูทำอยู่นั่นแหละแต่ว่าสกลนครเนี่ยเขามีศูนย์เขามีสาขาไง
ว่าให้ชี้แนะแนวทางของเราว่าจะเดินยังไงในเบื้องต้นเราก็จะรวบรวมหลักฐานที่เรามีอยู่ว่าได้ร่วมลงทุนจริงมีคนมาชักชวนและได้ร่วมลงทุนแล้วมีการโอนเงินให้บริษัทเนี้ย มีหลักฐานการโอนเงินก็แสดงว่าชาวบ้านได้จ่ายไปแต่
อืม
จ่ายจริงค่ะ
เงินปันผล
แต่ใบเสร็จไม่มีให้ครับ
อืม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 
ไม่มีใบเสร็จแต่มีการโอนมันก็ถือว่ามันสำเร็จไปแล้วไม่ต้องการใบเสร็จอยู่แล้ว
แต่มีการโอนดิ ใช้การโอนใช้การโอน
ค่ะ
พวกชาวบ้านส่วนหนึ่งต้องไปรวบรวมหลักฐานว่า ถูกโกงหรือไม่ตอนนี้เรายังไม่รู้ เพราะมันเป็นเงื่อนไขระหว่าง ผู้ประกอบการ กับชาวบ้านที่ต้องการจะมีตังจะมีเงินมีรายได้ อยากลงทุนร่วม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังบอกได้หรือไม่ได้ว่าโกง เพราะฉะนั้นลักษณะที่มาร้องเรียนของดูเอกสาร แล้วนำเข้าสู่คณะกรรมาธิการสคบของสภาผู้แทนราษฎร ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ เรียกผู้ประกอบการหมายถึงทั้งบริษัททั้ง เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทางสคบจริงอ่ะเลขาธิการสคบแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ เข้ามาชี้แจงต่อกรรมาธิการโดยผมเนี่ยในหน้าที่รับเรื่องจากชาวบ้านก็ไปชี้แจงในกรรมาธิการด้วย ว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร แก้ปัญหาชาวบ้านนี่อย่างไร คือตอนนี้เราจะบอกว่าเขาโกงหรือไม่โกงไม่รู้ เพราะฟังจากส่วนหนึ่งของผู้มาร้องเรียน ก็บอกว่า บริษัทผิดเงื่อนไข คือแทนที่จะได้เงินตามปกติ ก็บอกว่ามันช็อตมันอะไรนี่ซึ่งก็เงินก็ได้บ้างแล้ว บางคนลงทุนล้านได้มา 7-8 แสน เท่าที่ฟังดูเนี่ย เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ผมยังคิดว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันโกงหรือไม่โกง เพราะฉะนั้นต้องคุยกันซะก่อน ผู้ประกอบการ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้เอาเงินคืนชาวบ้าน จบ